เสียงอ่าน status จากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าห้าแปด คำโปรย หนึ่งในการเห็นสัญญาวิปลาส ได้แก่ การเห็นสิ่งที่ไม่งามว่างาม หนังสือมหาสติปัฏฐานสูตร ดังตฤณ เนื้อหา ปฏิกูลมนสิการบรรพ อสุภะเบื้องต้น ตอนที่หนึ่ง ปฏิกูลคือสิ่งไม่สะอาด ในที่นี้หมายถึงอวัยวะทุกชิ้นในร่างกาย ซึ่งเป็นของมีอยู่จริง แต่มองเห็นยาก เพราะเนื้อหนังอันน่าชื่นชมของมนุษย์ บดบังไว้ที่ผิวนอก ผิวนอกของมนุษย์นั้นยั่วยวนชวนหลง และก่อให้เกิดความสำคัญผิด เห็นคลาดเคลื่อนไป ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในวิปัลลาสสูตร พระสุตตันตปิฎกเล่มสิบสาม ความว่า หนึ่งในสัญญาวิปลาส ได้แก่ การเห็นสิ่งที่ไม่งามว่างาม กล่าวตามพุทธพจน์ก็คือ ร่างกายทั้งก้อนนี้แออัดยัดเยียด อยู่ด้วยของน่ารังเกียจ แต่เพราะเราถูกหลอกตาด้วยผิวนอกที่แห้ง สะอาดชั่วคราว ด้วยการชำระล้าง ก็พาลพาให้จดจำไว้ว่า ร่างกายทั้งก้อนนี้น่ารัก จนกว่าจะรู้วิชาเห็นกาย โดยความเป็นของโสโครก ตามจริงเสียได้ เพื่อรู้ถึงกายโดยความเป็นของโสโครก น่าออกห่าง น่าทิ้งขว้าง ไม่ใช่รู้สึกไปเองตามธรรมชาติว่ากายเป็นของหอม ของน่ารัก ของสะอาด ในอุทายีสูตร อนุตตริยวรรคที่สาม พระอานนท์ ผู้ได้ชื่อว่าทรงจำพุทธพจน์ไว้มากที่สุด กล่าวต่อเบื้องพระพักตร์ของพระศาสดา มีใจความตอนหนึ่งว่า ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายนี้ เบื้องบน ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไป เบื้องต่ำ ตั้งแต่ปลายผมลงมา มีหนังห่อหุ้ม เต็มด้วยสิ่งไม่สะอาด มีประการต่างๆว่า ในกายนี้ มีอาการสามสิบสอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นอนุสติ ซึ่งภิกษุเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว อย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อละกามราคะ สรุปคือ การฝึกในแบบปฏิกูลมนสิการบรรพนี้ ถ้าหากทำให้มาก ก็เป็นไปเพื่อละกามราคะ และโดยนิยามของกามราคะในขอบเขตของบทนี้ จะมุ่งเอาการเสพกาม หรือร่วมเพศ ประสามนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายเป็นหลัก จะนับด้วยผัสสะทางตา หู จมูก ลิ้น กาย หรือใจก็ตาม และขอให้สังเกตจุดนี้ดีๆด้วยว่าต้องทำให้มาก คือถ้าทำให้ต่อเนื่องนั้น แตกต่าง กับทำเดี๋ยวเดียว ทำชั่วครู่ชั่วคราว อันจะปรากฏผลแค่วูบวูบวาบวาบ ผิดกันเป็นคนละเรื่องกับความเพียรในระยะยาว เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ถึงเป้าประสงค์ของปฏิกูลมนสิการบรรพ ก็ต้องเข้าใจไว้ก่อนในเบื้องต้นว่า เป็นของที่ต้องมุ่งมั่นทำกันจริงจังจนกว่าจะได้ผล อันเป็นสิ่งตามมาเองหลังจากประกอบเหตุที่สมควรไว้เพียงพอแล้ว โปรดติดตามโพสต์ธรรมะในหัวข้อ ปฏิกูลมนสิการบรรพ พิจารณากายเป็นของโสโครก ปูพื้นเพื่อเข้าอสุภกรรมฐาน จากดังตฤณ พรุ่งนี้เวลาสองทุ่มตรงนะครับ ที่มา หนังสือมหาสติปัฏฐานสูตร เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมินโจ๊ก ขอบคุณครับ